เสียงพี่เดชก็บอกผมได้นะ เอาละเดี๋ยว อันเอาอย่างงี้ ลูกเรือเดชอยู่ไหน อ่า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 อยู่นี่ อ่ามารายงานตัวซิ เด็กเขาอยาก ได้ยินเสียงแก
แล้วผม แล้วผมจะพูดคำว่าอะไรดีอ่ะ
เอาก็พูดคำอะไรก็ได้นะแต่ไอ้มีแค่หกหรือห้าคำตอนเนี้ยเหลือห้าคำแล้ว คือผมจะแบบให้พี่เดชเขาพูด ตามซับคนทีละสิบนะคือนั่นแหละ คือต้อง recharge recharge คำพูดเขาสักประมาณห้านาทีก็คือถ้าเขาแบบ ถ้าคำพูดเขาหมดอ่ะเขาจะพิมพ์ แบบนี้เลย ใช่ไหมเดชกับ
เออ
โอเค เตรียมเตรียมไปดูข้างล่างนะก่อนที่ขีปนาวุธมันจะลงเรือ ไปเดี๋ยวลงไปข้างล่างดูตรวจเครื่องยนต์ล่ะ อย่าทำให้เครื่องยนต์ระเบิดนะเครื่องยนต์ระเบิดโดนไล่ออก แววแวว ไป ตามหาวันพีซการเป็นราชาโจรสลัด ไม่ได้เบียวนะ เอาจริงไม่ได้เบียวเลยไม่ได้เบียวเลย อย่ากระโดดเดี๋ยวปิว อ่า อ้าว อ้าว อ้าวอ้าวลูกลูกเรือ <laughs> ลูกเรือลูกเรือบินละไม่รอละ อ่าเดี๋ยวหยุดเรือก่อนอ่าเดช ลูกเรือเดช อ่าเห็น กดที่ไอ้รูปรูปกระเป๋า เห็นไหม อ่า มันจะมีรูปเหมือนอะไรนะเครื่องบินไม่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  อ่าอันนี้อีเตอร์อ่าอ่านั่นแหละไอ้ที่เอาไว้เรียก air strike แต่เราจะเอามาเป็นวิทยุแล้วกัน เผื่อเราอยู่ระยะไกลอะไรอย่างนี้ เราจะได้คุยกันได้ แต่อย่ากดนะกดได้แค่ตรงน้ำอย่ากดตรงเรือ อย่ากดนะ ไปไปตรวจห้องเครื่องด้านล่างถ้าอยากรู้ว่ามันอยู่ไหนตามมา อ้าว อ่ะโอเค recharge ทุกห้านาทีก็คือตอนนี้เหมือนน่าจะลดไปปะน่าจะยังนะ ห้องเครื่องอยู่แถวข้างล่างสุดตรงนี้ อย่าทำให้มันไหม้ล่ะ ถึงแม้ช่วงนี้อากาศหนาวนะแต่ ออกเรือต่อก็ได้ เกาะแน่นๆนะลูกเรือเดชก่อนที่จะปลิว เอ้ยขอโทษขอโทษที่เสียงมันเปลี่ยนด้วยนะครับ เกาะแน่นๆล่ะไม่งั้นเดี๋ยวหลุดไป เล่นสักประมาณ สองสาม นาทีคงไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเรือนี้มันไม่แหลกนะ โอเคจอดเรือ ลูกเรือเดชเหมือนจะเจอวันพีซใต้น้ำลงไปดูหน่อย เมาเรืออีก โอเคผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยนะครับสวัสดีครับ <laughs> แมปหลุดแล้ว